สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจกับลาวสามัคคีนะ ประจำวันที่ 11 ธันวาคม 65 นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 5 กับ 8 6 กับ 9 50 51 53 56 58 59 80 81 82 85 86 89 689 597 685 189 เนาะ มันจะมาเลขคล้ายๆกันเด้อลาวเฉพาะกิจกับลาวสามัคคีนี่เนาะ8กับ9มาเหมือนกันต่างกัน5กับ6 1กับ2แค่นั้นเองเนาะ ต่อไปสามัคคีจะเด่น8กับ1 8 0 8 1 8 2 8 6 8 9 1 0 1 1 1 2 1 6 1 8 1 9 8 1 2 1 9 8 7 8 1 แล้วก็9 1 3นะคะ129ก็ได้เด้อ จับคู่ก็8 1 1 8 8 2 2 8 8 9 9 8 9 1 1 9นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะจับคู่ซื้อทั้งสองอันเด้อ ถ้าจะจับข้างบนก็581เลยเนาะ926เลยเด้อข้างล่างนี่ หรือไม่งั้นก็จับ589 568 689อย่างนี้ก็ได้นะคะ สำหรับ คลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยเด้อ โชคดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ8กับ9มาเหมือนกันเด้อต่างกัน1กับ2 5กับ6ก็จับใส่กันไปเลยเนาะ โชคดีทุกคนค่ะ